สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ พลังงานพื้นดวงนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นยังไงนะคะ พลังงานไพ่ค่ะ อ่า สิบถ้วย หมายถึงความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสถาบันครอบครัว หรือถ้าเป็นเรื่องงานก็เป็นคนในองค์กร อ่า นะคะ มีความสุขมีความร่วมมือกันดีนะคะ สี่ไม้เท้าด้วย หมายถึงความมั่นคงค่ะนะคะธุรกิจหน้าที่การงานของท่านจะมีความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ หรือความรักของท่าน ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่แท้นะคะ ไม่ว่าความรักนั้นจะเป็นหญิงกับหญิงชายกับชายหรือหญิงชายทั่วๆไปคนที่มีครอบครัว แฟมิลี่ ที่อบอุ่นพ่อแม่ลูกนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับชาวกรกฎค่ะ พลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ Page of Wands นะคะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ สี่ถ้วยอาจจะมีความวิตกกังวลในสิ่งที่จะทำบ้างนะคะ ว่าตกลงเนี่ยเราจะจัดการบริหารในสิ่งที่มันกำลังมีเข้ามาในเรื่องผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆเนี่ยเก้าเหรียญได้ยังไงนะคะ อ่า ก็มีความกังวลความ อ่า ลังเลบ้างนะคะ ไพ่สองดาบนะ แล้วก็ว้าว ไพ่ดีค่ะ สิบเหรียญนะคะหมายถึงโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นเกิดความสำเร็จ ว้าว ราชินีเหรียญเลยค่ะ อืม ดวงปังมากเลยค่ะ อัศวินดาบนะคะ การมุ่งมั่นการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วก็จบด้วยไพ่ สรุปเป็นสามถ้วยนะคะ เฉลิมฉลอง ว้าว ดวงนี่ปังจริงๆค่ะ ชาวกรกฎ พื้นดวงของท่านเด่นนะคะ คำว่าพื้นดวงก็รวมทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ ในแง่คำว่าพื้นดวงที่อาจารย์เปิดขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะพูดทั่วๆไปเลยทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปก่อนที่เห็นเนี่ยบอกเลยว่าดวงปักนี้ชาวกรกฎเป็นดวงที่แบบ เปิดรับเรื่องราวดีๆจริงๆค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยแหละที่เป็นปัจจัยใหญ่สำหรับคนเราที่จะมีความสุข มีความพึงพอใจในชีวิตก็อยู่ที่เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เงินขึ้นราชินีเหรียญสิบเหรียญเก้าเหรียญเนี่ยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยปักนี้ ไม่ว่าท่านจะทำโครงการอะไรอยู่ นะท่านไม่ต้องลังเลเลยทุ่มเทเต็มที่ที่ เป็นไพ่อัศวินดาบเพราะความสำเร็จรออยู่อยู่แล้วอ่ะสามถ้วยก็คือร่วมกันเฉลิมฉลองแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้เลยค่ะถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยปังมากๆเลยค่ะท่านปิดยอดปิดจ็อบได้แบบ ปังๆนะคะถ้าเรื่องงานถือว่าเลิศเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพอันนึงเตือนสุขภาพของผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของสายตาความดันนะคะนั่นคือตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของหัวหน้าเจ้านายก็อาจจะมีเรื่องของ เอกสารเรื่องของข้อมูลบางอย่างที่จะต้องมีการตกลงร่วมกันแต่ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะก็จะเป็นปัจจัยแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งท่านกำลังจะวางแผนทำโครงการใหม่เพิ่มขึ้นก็ได้ Page of Wands สามถ้วยอัศวินดาบ นะท่านสามารถทำได้มีเกณฑ์ที่จะได้รับความร่วมมือค่ะท่านไม่ต้องกังวลนะคะสี่ถ้วยว่าเฮ้ยคนที่เราคิดว่าจะไปดีลด้วยหรือคุยด้วยเขาจะโอเคไหมเขาจะ จอยกับเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยรับรองค่ะว่าได้และโปรเจกต์โครงการนี้ก็สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็อาจจะมีเรื่องของความแง่งอนกันบ้างนะไพ่พลังงานสี่ถ้วยเป็นภาพนั่งแบบ เมอเมอนั่งใจลอยอยู่อะนะคะที่จริงแล้วมันอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนิดๆหน่อยๆอาจารย์ว่าไม่น่าจะถึงขั้นเป็นเรื่องใหญ่ นะคะอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆ เอ่อที่เรา ยังปล่อยวางอ่ะไม่ได้ก็เก็บมาคิดมาหวาดระแวงทำให้ตัวเองเครียดเปล่าๆเออไพ่จะบอกประมาณนี้นะคะถ้า กรกฎกังวลเฮ้ยเขาลืมคนเก่าเขาได้หรือยังเขามีคุยกับคนเก่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะที่จริงจากหน้าไพ่อ่ะเขารักคุณมากนะดูจากไพ่สองใบนี้ก็น่าจะพอที่จะเนี่ยอาจารย์ให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหม เขารักคุณนะอ่าจริงจังกับคุณมากนะอะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็คือไพ่บอกประมาณนี้โอเคเรามาเจาะความรัก เป็นเรื่องเป็นราวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนมีคู่ก่อนนะคะอันนี้ภาพรวมของพื้นดวงปักนี้ถือว่าปังมากๆโอเค คนมีคู่ค่ะ อาจารย์ขอตัดไพ่ดูนะคะคนมีคู่ท่านมีเรื่องกังวลอะไรอืม มีพลังงานไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็ อ่าไพ่ ราชินีดาบนะคะ อ่าสำหรับคนมีคู่นะคะพลังงานไพ่แบบนี้ก็เหมือนที่อาจารย์แปลไปตะกี้อ่ะเหมือนเหมือนท่านก็ยังมีความกังวลความไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วคนคนนี้เขาจริงใจจริงจังกับเราจริงๆไหมเขารักเราจริงไหมท่านก็ยังเหมือนกับ เอ่อความคิดอ่ะมันวนน่ะนะคะเห็นไหมคะดาบมันปักอยู่เป็นรูปทรงโค้งอ่ะวนคิดไปคิดมาหลายๆตลบอยู่งั้นน่ะ นะคะแบบเครียดกังวลทั้งๆที่ เอ่อเขาคนนั้นก็อาจารย์มองว่าเขาก็ยังรักท่านอยู่ดูจากสายน้ำที่มันไหลจนล้นแปลว่าเขาเติมเต็มความรักให้ท่านก็ พลังงานก็มากนะแต่เหมือนท่านหวาดระแวงอะนะคะโอเคเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานของชาวกรกฎอีกครั้งหนึ่งคนมีคู่นะ พลังงานของท่านนะ ไพ่ Judgment หกเหรียญ หกไม้ ไพ่ Lover ห้าดาบอ่ะโอเคสำหรับพลังงานของชาวกรกฎนะคะอาจารย์มองอย่างนี้นะว่าที่จริงแล้วก็ไม่ถึงขั้น เอ่อ จะเสียหายมากเนาะเหมือนท่านแค่น้อยใจอ่ะอาจารย์มองนะไพ่ ห้าดาบ ชุดนี้จะเหมือนกับ ตอนแรกท่านอาจจะซื้ออะไรสักอย่าง ไปให้คนรักแหละแต่แล้วเหมือน เหมือนท่านอาจจะไปเห็นภาพบาดตาบาดใจหรือเห็นข้อความหรือน้อยใจอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะแล้วก็กลับมาคิดมากเนี่ยบางทีเนี่ยซื้อกุหลาบจะไม่ให้เขาจะเอาไปให้เขาอยู่แล้วเนี่ยแต่แล้วโยนทิ้งกลางทางเลยเนี่ยเออโยนลงแม่น้ำไปเลยเนี่ยเห็นไหมคะคือมันเป็นภาพแห่งความรู้สึกแบบน้อยใจของท่านไม่ได้ดังใจนะท่านอาจจะกังวลนะว่าเขาไปนัดเจอใครท่านอาจจะเห็นภาพเนี่ย นะคะเนี่ย เห็นเขากำลังคุยกับใครหรืออะไรประมาณนี้อยู่แล้วทำให้ท่านแบบน้อยใจว่าเขารักเราจริงไหมเขายังแอบปันใจให้คนอื่นอยู่หรือเปล่าอยากให้เขาพูดความจริง แบบกระจ่างมากกว่านี้ได้ไหมว่ารักผมคนเดียวไหมหรือรักฉันคนเดียวไหม อยากให้เขาแสดงความรักกับตัวเองมากกว่านี้นะคะไพ่อย่างเงี้ยนะคะแต่อาจารย์มองเขาก็รักคุณนั่นแหละนะแค่ว่าเขาอาจจะ จากหน้าไพ่นะ ไพ่ Judgment กับไพ่หกเหรียญเนี่ยเขาน่าจะมีเรื่องราวที่ ติดต่อกับคนเก่าของเขาอะนะไพ่ Judgment กับหกเหรียญจะเป็นสิ่งเก่าๆอาจจะเป็นเรื่องงานดีลกันเรื่องงานโน่นนี่นั่นแต่ท่านคิดไปไกลแล้วไงมันก็เลย เป็นภาพที่ทำให้เราอะ เสียใจและน้อยใจเกิดขึ้นอ่ะทีนี้เราไปดูเขาจริงๆอะเขาจริงจังจริงใจกับท่านหรือเปล่าหรือว่า เขาแอบปันใจให้คนอื่นนะเรามาเช็คถึงสถานการณ์ของคนนั้นเลย เขาเป็นยังไงอยู่ตอนเนี้ย อ่าเป็นไพ่ราชาเหรียญขึ้นมาเป็นไพ่ธาตุดินเนี่ย อาจารย์ว่าเขาก็มั่นคงกับท่านนะเนี่ยไพ่เดอะมูนเขาก็ยัง แบบมีความรู้สึกแบบอยากแสดงความรักเนี่ยภาพผู้ชายโอบกอดผู้หญิงเนี่ย เขาอยากแสดงความรักเขาอะรู้สึกกังวลด้วยซ้ำเนี่ยหน้าตาแบบ เอ๊ะทำไมคุณยังไม่เชื่อมั่นในตัวผมอีกเนี่ยผมรักคุณคนเดียวจริงนะหรือถ้าคุณเป็นชายเป็นหญิงหรือเพศที่สามคุณแปลเข้ากับดวงคุณนะมันเป็นลักษณะคนของคุณเนี่ย ก็เริ่มที่จะไม่สบายใจเริ่มที่จะกังวลเริ่มเครียดว่าคุณไม่เข้าใจเขานี่ไงเขาบอก ก็แสดงชัดเจนแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยเห็นไหมเขาแสดงกับคุณเนี่ย อ่านะภาพผู้ชายคนนี้ให้ผู้หญิงขี่หลังอ่ะอ่านะคะ วิ่งข้ามลำธารเนี่ยดูดีมีความสุขเนี่ยเขาบอกว่าเขาแสดงเต็มที่เลยนะความจริงใจความรักที่มีต่อคุณผมเนี่ยเห็นไหมคะผมทำเต็มที่แล้วผมก็คิดว่า ผมหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะคุณนะคือคู่พรหมลิขิตของผมเลยนะ หรือผู้หญิงคนนี้ก็จะบอกว่าคุณคือผู้ ผู้ที่แบบมาเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันและเป็นคนที่ฉันรักมากที่สุดอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คือเขาอะปักใจอยู่ที่คุณจริงๆเนี่ย The Sun นะถ้า คุณยังไม่เป็นถึงขั้นครอบครัวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะเป็น Family มีลูกด้วยกันเนี่ย เนี่ยเขาวางแผนไปถึงขั้นนั้นแล้วนะ อ่าถ้าคุณยังเป็นคู่รักกันทั่วๆไปที่ยังไม่ถึงขั้นนู้นก็ต้องยกระดับความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่เขาอยากบอกแต่ถ้าเป็นคู่กันแบบอยู่กินกันอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะแปลว่าจะต้องมีลูกด้วยกันแล้วนะจะต้องวางแผนแบบ เขาเรียกว่ามีโซ่ทองคล้องใจ นะคะพยานรักด้วยกันอะไรประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะ เขาจะมี action อะไรเพิ่มขึ้นอีกทำให้คุณมั่นใจในตัวเขามากขึ้นกว่านี้ไหมนะคะ ขอพลังงานไพ่เปิดความคิดความรู้สึกสิ่งที่เขาอยากทำนะคะ ไพ่ขึ้นสองดาบแล้วก็ อ่าสิบไม้เท้านะคะเขาก็จะส่งข้อความถึงคุณและนัดเจอคุณค่ะ ถ้าคุณอยู่ไกลกันเนี่ยเนี่ยนัดมาเจอกันอ่าตรงไหนก็ได้ที่คุณสะดวกอ่านะคะอาจจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าเหมือนที่ภาพขึ้นก็ได้ <laughs> หรือว่าที่ไหนก็ได้แล้วแต่ที่คุณจะนัดกันนะคะแปลว่าเขาจะนัดเจอคุณค่ะถ้าอยู่ไกลกันนะเดวิลนะคะภาพ เป็นโซ่ล่ามที่ขาเนี่ยแปลว่าเขาตกเป็นทาสรักคุณเขาจะแสดงความรู้สึกเนี่ย กับคุณเนี่ยเป็นภาพผู้ชายจีบผู้หญิงคนนี้จนเขินอายเลยนี่แหละที่เขาจะแสดง passion ทั้งหมดที่ความรู้สึกที่มันเอ่อล้นอยู่ในใจเขาเนี่ยให้คุณเห็น นะคะต้องได้เจอกันค่ะ นะ โอเคมาดูไพ่สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ หลังจากเจอกันแล้วจะเป็นยังไงต่อ อืมนะคะ หลังจากที่พวกคุณได้เจอกันความรักพวกคุณจะเป็นยังไง จะมีความสุขมากน้อยแค่ไหน ไพ่สรุปความสัมพันธ์มีความสุขแน่นอนค่ะนะคะ เขาก็จะแสดงความรักต่อคุณชนิดไม่อายใครเลยอะนะ อืมนะคะ เขาก็จะให้ความชัดเจน justice เป็นเรื่องของพันธสัญญานะคะ อืม กฎเกณฑ์ กฎระเบียบของสังคมอะไรประมาณนี้หนึ่งไม้นะคะ ชัยชนะความสำเร็จการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต่อไปนี้ก็จะบอกว่าจะไม่มีความหวาดระแวงต่อกันนะ อะไรประมาณนี้ เราอย่ามาแบบ เขาเรียกว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องที่กิ่งไพ่นี่คือสองถ้วย แต่ภาพนี้เป็นเหมือนความไม่เข้าใจนะสำหรับชุดนี้ แต่แล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ที่ไพ่เจ็ดเหรียญสรุปแล้วพวกคุณก็ยกระดับความสัมพันธ์กันนั่นแหละ อาจจะแปลว่ามี เอ่อ การมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นอ่านะคะ หรือใครที่อยู่กันนานยังไม่มีการจดทะเบียนก็อาจจะแปลว่าจดทะเบียนได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเคลียร์ปัญหาต่างๆที่มันมีปมในใจนะไพ่ใบนี้สองถ้วยใบนี้มันจะไม่เหมือนไรเดอร์เวทนะ นะคะ เพราะเป็นภาพผู้หญิงกับผู้ชายไม่เข้าใจกันยังสวมหน้ากากใช่ไหม ทีนี้ก็จะเปิดหน้ากากออกมาคุยกันแหละนะคะ แล้วเจ็ดเหรียญดูสิภาพผู้หญิงคนนี้วิ่งไปหาผู้ชายที่จุดนัดพบนะ เพราะฉะนั้นพวกคุณก็จะเหมือนเคลียร์ปัญหาต่างๆแล้ว รักกันมากขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น โอเค อาจารย์ขอเปิดพลังงานความรู้สึกเขาผ่านไพ่ นะคะ Romance Angel ความรู้สึกของคน คนนี้ของชาวกรกฎนะ เขาอะปรารถนาและรักคุณมากมายแค่ไหน ผ่านไพ่ Romance Angel ค่ะ เอ่อ เขาก็จะบอกว่า ใจเขาทั้งหมดให้คุณนะคะ เขาอยากเปิดใจ กับคุณนะคุยกันนะคะ เขาจะบอกว่าบางครั้งเนี่ย คนเราอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็ได้ แต่ยังไงก็คุยกันได้นะ อ่า เราต้องมาเปิดใจคุยกันนั่นเองนะคะ Keep an open mind อ่า ใบที่สองค่ะ เขาอยากบอกอะไร เนี่ยนะคะ เขาจะบอกว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตรักของพวกเรานะ อย่ามาแบบเก็บกดหรือมาถือมันไว้ลอยมันไปเถอะอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เขาถือดอกกุหลาบแล้วมอบกุหลาบให้คุณน่ะ New Love คุณเป็นรักที่อ่าเป็นรักแท้ก็ได้นะคะ เป็นความรักที่ผมจริงจังที่สุด อ่า นะคะ เนี่ย คุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล เขาก็จะบอกคุณอย่างนี้ ผมอ่ะจะดูแลคุณนะคะ Healing Family Issue ก็เหมือนกับการดูแลการเยียวยาเวลาเรามีปัญหาอะไรเนี่ย เราจะไม่ทอดทิ้งกันนะ เนี่ย เป็นการดูแลกันเป็น Family เลยนะคะ เนี่ย จริงๆค่ะ เขาบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่จะ เอ่อ เป็นเส้นทางอุปสรรคของชีวิตนั่นแหละค่ะ อะไรก็ตามถ้าเจอปัญหาเนี่ยจะจะคุยกันแล้วก็จะไม่ให้ความบาดหมางความโกรธนี้ให้มันข้ามคืนข้ามวันนะเขาเขาจะบอกเลย forgiving and learning ต้องให้อภัยกัน ต้องบอกกันนะตอนนั้นเลย นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าเขาจะประพฤติปฏิบัติกับคุณเช่นนี้นะคะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานคนโสดก่อน ตอนนี้คุณเป็นยังไงอยู่นะ คนโสดชาวกรกฎ พลังงานของคุณนะ คุณได้ไพ่ Strength โอ้โห คุณเข้มแข็งแข็งแรงมาดมั่น มั่นใจตัวเองมากเลย นางพญาเสือเลยค่ะ หรือนางพญามังกรก็ได้นะ อยู่กับมังกรเลยค่ะ โอเค ใบที่สองค่ะ Justice เป็นคนที่เขาเรียกว่ารักษาระเบียบวินัยกฎเกณฑ์กติกาของตัวเองยึดหลักความถูกต้องความเที่ยงตรง ความยุติธรรมเป็นที่ตั้งเลยค่ะ คนโสด Queen of Swords สวยสง่าเลิศมากๆเลยค่ะ ตอนนี้คุณนะมั่นใจตัวเอง มั่นใจในความสามารถ มั่นใจในผลงาน แสดงว่าผลงานเรื่องของหน้าที่การงานความโดดเด่นของคุณน่าจะมีสิ่งดีๆ ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งผู้ใหญ่สนับสนุนหรือธุรกิจคุณก็ประสบความสำเร็จปังมากๆก็ได้นะคะ คุณมีความสุขอ่ะ The Fool หลั่นล้ามากเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันที่เป็นปัญหาคือมันจบนะคะคำว่า Ten of Swords เนี่ยสิบดาบอ่ะมันไม่มาทำให้คุณทุกอกทุกใจเลยดูสิไพ่สี่ใบเนี่ย โดยเฉพาะ The Fool อ่ะนะคะคุณมีความสุขมากเพราะฉะนั้นสิบดาบมันคือเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาไม่สามารถมาทำให้คุณแบบเศร้าหมองหรืออะไรได้เลย มันกลายเป็นอะไรที่เป็นปัญหามันทำให้คุณเกิดองค์ความรู้นะคะเอาปัญหานั้นมาเป็นประสบการณ์ชีวิตได้อะอาจารย์แปลอย่างนั้นเลยนะคะ หรือถ้าเป็นความรักในอดีตน่ะมันจบไปแล้วมันก็คือนั่นแหละมันเป็นบทเรียนในชีวิตแล้วทำให้คุณน่ะรักตัวคุณเอง เข้มแข็งเป็นผู้หญิงมั่น เป็นผู้หญิงที่แบบน่าทึ่งมากๆอ่ะนะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็หรือเพศที่สามคุณก็แปลเข้ากับดวงคุณนะ นี่คือพลังงานของคนโสดนะ โอเค เรามาดูว่าปักเนี้ยคุณจะมีใครเข้ามาเป็นเรื่องของความรักใหม่ๆเกิดขึ้นไหม คนโสดชาวกรกฎเราจะดูเลยนะ พลังงานจะมีใครเข้ามาแบบกุมหัวใจคุณได้ไหม มีผู้ชายรูปหล่อเข้ามาค่ะ รูปหล่อจริงๆค่ะในภาพนะคะก้าวไม้เท้าเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถในเรื่องของงานอ่าเขาเป็นหัวหน้าคนอื่นเห็นไหมคะเขามีบริวารลูกน้องอ่ารายล้อมเขาอยู่นะ แล้วก็ สามไม้เขาเก่งการเก่งงานเป็นนักคิดนักปฏิบัติเนี่ยมีคนเข้ามาแล้วคุณก็อาจจะรู้จักกันเพราะเรื่องงานก็ได้ด้วยนะเขาอาจจะเป็นลูกค้าคุณหรือแม้กระทั่งเป็นผู้บังคับบัญชาคุณเป็นหัวหน้าคุณก็ได้ด้วยเพราะมีไพ่พระสังฆราชแต่คนนี้เก่งนะฮะ เรียนเก่งอาจจะจบปริญญาโทปริญญาเอกก็ว่าไปเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ เมษ สิงห์ธนูนะหรือเป็นชาว ราศี พฤษภก็ได้ที่จะเข้ามานะคะ เป็นความรักเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ภาพสวยงามมากเลยอ่ะไพ่สองถ้วยนะเป็นภาพผู้หญิงกับผู้ชายนะคะที่เหมือนกับตกลงกันละคุยกันถูกคอถูกใจอะไรประมาณนี้นะ ใบสุดท้ายค่ะ เป็นไพ่ สิบไม้เท้าสิบไม้เท้าชุดนี้อาจารย์มองว่าสวยมาก เป็นภาพบนศีรษะเขาสวมมงกุฎที่เป็นภาพเหมือนหูกวางแล้วก็มีเหมือนภาพหลอดไฟอ่ะ อืมอาจารย์มองไพ่ใบนี้เป็นผู้ที่แบบเขาเรียกว่า มีความคิด ที่เฉลียวฉลาดเนาะเพราะฉะนั้นนะชาวกรกฎคุณจะเจอ คนรักที่มีความรู้ความสามารถเฉลียวฉลาดเป็นที่ ถูกอกถูกใจคุณ อ่านะคะตกลงปรงใจแบบรวดเร็วเป็นคนรักกันเลยนะเนี่ย สุดยอดมากเลยค่ะอ่ะโอเคเรามาสรุปด้วยไพ่ชุดนี้อีกครั้งสำหรับคนโสดนะ ความรักคุณจะเป็นยังไงต่อนะ เหมือนรักกันมากเลยแหละในหน้าไพ่นะแล้วจะยังไงอีกอาจารย์ขอเปิดเพิ่มนะคะ อ่า อ่าไพ่ก็จะบอกว่าแบบ เหมือน ก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันนะจากหน้าไพ่ความความคิดมากมีอยู่นะคะ แต่ คุณก็แค่แบบหวาดระแวงบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบอืมจะ คืออดีตน่ะมันเคยมีใช่ไหมก็อาจจะแวบๆบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบ เอามาเป็นปัญหาใส่ใจนะเพราะไพ่ใบนี้ก็เป็นเรื่องของสังคมที่ ที่คุณจะมองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของกฎสังคมอะไรประมาณนี้ในเรื่องของความรักที่อาจจะ มีเกณฑ์ไปมาหาสู่กับคนอื่นบ้างเป็น community คือเป็น เรื่องของแต่ละคนที่จะมีชีวิตส่วนตัวที่อาจจะมีพบปะสังสรรค์กับคนอื่นอะไรประมาณนี้นะแต่ยังไงพวกคุณก็เข้าใจกันนะคะมีความอดทนมีความเข้าใจกันแล้วก็เป็นภาพเหมือนนางฟ้าหรือเทวดาก็ได้นะคะที่แบบเหมือนจูนให้พวกคุณอะได้ ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักจริงๆค่ะไพ่วิกตอรี่ขึ้นมานะในที่สุดก็ลงเอยเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะสำหรับคนโสดปักนี้นะคะอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งคนโสดและคนมีคู่ชาวกรกฎขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้านและ อะไรก็ตามที่ปรารถนานั่นแหละค่ะขอให้สมหวังเจอกันใหม่ค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ